ในที่สุดสกินเซตดึกดำบรรพ์ก็มีครบทุกผู้กล้าแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับสกินใหม่ ยอดนักรบดึกดำบรรพ์ โฮแอนิเมชันและเสียงเอฟเฟกต์สุดอลังการ ดูแล้วชอบมากๆเลยครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้น โล่ป้องกันที่เจ๊ใช้ เจ๊ใช้เต่า ใช่ มันคือน้องเต่า สวมหมวกพญาอินทรีมีอาวุธเป็นหอกและเต่าคู่ใจ นี่คือท่าทางการเดินของยอดนักรบดึกดำบรรพ์แก้วจะแตะให้ชมครับ ถ้าฟื้นฟูเลือดก็จ้าบไม่เบา นอนหนุนน้องเต่า น้องเต่าก็ขยับหัวไปมา นอกจากมีสกินดึกดำบรรพ์ครบเซตแล้ว ทีมงานได้ปล่อยฉากมาขายให้เรานักรบได้สะสมกันอีกด้วย กับฉากดึกดำบรรพ์มาดูกันเลยว่าฉากนี้เป็นอย่างไร ภาพรวมของฉาก ฉากจะมาในโทนสว่าง พื้นหญ้ากลายเป็นพื้นดินทราย ด้านซ้ายมือของฉากจะมีสะพานไม้ที่เป็นทางเดินให้ฐานแคนเข้าไปยังประตูก้อนหินลึกลับ เวลาส่งฐานแคนก็จะเป็นแบบนี้ครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนจะพบกับหมู่บ้านดิน มีคลังเก็บน้ำอมฤตและหนังเสือตากแห้งอยู่ด้วย ด้านขวาของฉากเป็นถ้ำที่มีมังกรไฟฟ้าติดอยู่ด้านใน มังกรไฟฟ้าตัวเบ้อเริ่มเลย มีเอฟเฟกต์เป็นแสงสีฟ้าเล็กๆนะครับ ส่องประกายออกมาด้วย ด้านขวาของหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านก๊อบบิน มีกระท่อมก๊อบบิน มีดินที่สลักเป็นหน้าก๊อบบิน เอาเหรียญทองคำวางไว้บนสุด <laughs> น่ารักดีนะ มีเขาของมังกรอยู่แถวนี้ด้วยถ้าเราซูมไปที่ผนังด้านขวาจะพบภาพวาดที่เป็นรูปมังกร น่าจะเป็นมังกรไฟฟ้ากำลังไล่คนอยู่ อยากรู้จัง ใครกันนะ มาวาดไว้ ท่านผู้ชมจำฉากวันหิมะตกได้ ฉากจะมีฉากหน้าและฉากหลังนะครับ ด้านหน้าจะเบลอนะครับ แล้วด้านหลังจะเป็นฉากที่อยู่ด้านล่างนะครับ ฉากนี้ก็มีเหมือนกัน ถือว่าสวยงาม ชอบมากๆเลย ตรงด้านล่างของฉากจะมีโครงกระดูกของมังกร ไม่รู้ว่าใครไปล่ามานะครับ ทางด้านปลายหางของมังกรก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่เหมือนกัน นี่คือเรือที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเมืองกลางคืน นี่คือเรือปกตินะครับ และด้านขวาจะเป็นเรือของช่างก่อสร้างยอดฝีมือ และนี่ก็เป็นรีวิวสกินใหม่ ยอดนักรบดึกดำบรรพ์และรีวิวฉากใหม่ ฉากดึกดำบรรพ์ถ้าคุณผู้ชมจะเติมสกินหรือฉากใหม่ คุณผู้ชมอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมนะครับ แก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของคุณผู้ชม เพื่อแทนคำขอบคุณที่ทุกท่านใช้โค้ดแก้วกล้ามาตลอด แก้วขอมอบสกินใหม่หนึ่งรางวัล โดยแก้วจะโอนเงินจำนวน สามร้อยห้าสิบ บาท ให้กับผู้โชคดีหนึ่งท่านนำไปซื้อสกินหรือฉากก็ได้ เพียงกดที่ลิงก์ร่วมสนุกครับ แล้วกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แก้วจะทำการสุ่มผู้โชคดีหนึ่งท่าน อ่านรายละเอียดได้ในลิงก์ที่แก้วใส่ไว้ในคำอธิบายครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง